สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ ผ่านพ้นไปแล้วครึ่งปีครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นในช่วงนี้ช่อง Film Twenty ของเราก็จะมาเริ่มอัปเดตสถิติต่างๆในวงการภาพยนตร์ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มกันที่สตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่ของโลกครับ นั่นก็คือ Netflix กันก่อนเลยครับ Netflix ถือเป็นผู้ให้บริการสตรีมมิ่งเจ้ายักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับ ซึ่ง Netflix ก็จะมีการผลิตภาพยนตร์ของตัวเองนะครับ เป็น Original Movie ของ Netflix ออกมาปีละหลายๆเรื่องเลยล่ะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละเรื่องที่ Netflix ผลิตออกมานะครับ คุณภาพเนี่ยไม่ได้แพ้ภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ที่ฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยครับ ดังนั้นวันนี้ช่อง Film Twenty ของเราจะพาทุกคนมาพบกับ สิบ อันดับภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ครับ เราจะนับเฉพาะ Original Movie ของทาง Netflix เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องไหนติดอยู่ใน สิบ อันดับนี้บ้าง และภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ จะติดอยู่ใน สิบ อันดับนี้หรือเปล่า ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ครับ อันดับที่ สิบ ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง spenser confidential spenser confidential เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่ได้ซูเปอร์สตาร์อย่างมาร์ควอลเบิร์กมาแสดงนำ และกำกับภาพยนตร์โดยปีเตอร์เบิร์ก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนายตำรวจที่ถูกดึงเข้าสู่โลกอาชญากรรมใต้ดิน ซึ่งเขาจะต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำสถิติยอดผู้ชมไปมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม ล้านชั่วโมง จึงทำให้ติดอยู่ในอันดับที่ สิบ ภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของทาง Netflix ครับ เรามาต่อกันที่อันดับที่ เก้า ครับ อันดับที่ เก้า ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Six Underground Six Underground ภาพยนตร์แนวแอคชั่นผลงานการกำกับของไมเคิลเบย์ที่ได้ซูเปอร์สตาร์อย่างไรอันเรโนมาแสดงนำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มและเพื่อนของเขาอีก ห้า คนนะครับ ที่แกล้งสร้างสถานการณ์ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว เพื่อที่เขาทั้ง หก คนจะมาทำหน้าที่เป็นฮีโร่ใต้ดิน คอยจัดการกับคนชั่วที่อยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถทำยอดการชมไปมากถึง สองร้อยห้าจุดห้า ล้านชั่วโมงเลยทีเดียวครับ จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Six Underground ติดอยู่ในอันดับที่ เก้า ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ในขณะนี้ครับ เรามาต่อกันที่อันดับที่ แปด กันเลยครับ อันดับที่ แปด ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Kissing Booth ทู The Kissing Booth ทู ภาคต่อของภาพยนตร์โรแมนติกในวัย high school ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตและความรักออกมาได้ดีมากๆ โดยภาคที่ สอง นี้จะเน้นไปที่เรื่องราวของโนอาและแอล คู่รักหนุ่มสาวที่จะต้องอยู่ห่างไกลกัน ซึ่งพวกเขาจะจัดการยังไงกับความเหงาและความคิดถึงที่เขามีให้ต่อกัน ไปติดตามชมได้ในภาพยนตร์นะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นวัยเรียนไปอย่างมากครับ จึงทำยอดการชมไปมากถึง ส สองร้อยเก้าจุดสาม ล้านชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทำให้ The Kissing Booth ทู ติดอยู่ในอันดับที่ แปด ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ครับ เรามาต่อกันที่อันดับที่ เจ็ด กันเลยครับ อันดับที่ เจ็ด ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Irishman The Irishman เป็นภาพยนตร์ที่คอหนังตัวจริงทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ เพราะนี่คืออีกหนึ่งผลงานคุณภาพของผู้กำกับระดับตำนานอย่างมาร์ติน สกอร์เซซี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวช่วงระยะเวลาร่วม ห้าสิบ ปีในชีวิตของแฟรงค์ชีแรน ที่แสดงโดยโรเบิร์ตเดเนโร หนังจะเล่าตั้งแต่เริ่มเป็นคนขับรถบรรทุกจนเข้าสู่วงการมาเฟียเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็สามารถทำยอดคนดูไปทั้งสิ้น สองร้อยสิบสี่จุดหก ล้านชั่วโมงครับ จึงทำให้ The Irishman ติดอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ครับ เรามาต่อกันที่อันดับที่ หก กันเลยครับ อันดับที่ หก ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Unforgivable The Unforgivable เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าหนักๆ แถมหักมุมที่แสดงนำโดยแซนด้าบูลล็อก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากมินิซีรีส์จากประเทศอังกฤษในปี สองพันเก้า นะครับ เล่าเรื่องราวตั้งแต่วันแรกของหญิงสาวที่ถูกปล่อยออกจากเรือนจำหลังจากถูกจองจำมากว่า ยี่สิบ ปีในข้อหาฆ่าคนตาย ซึ่งก็แน่นอนครับเป็นภาพยนตร์ดราม่าน้ำดีขนาดนี้เลยทำยอดคนดูไปมากถึง สองร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ล้านชั่วโมงเลยทีเดียวครับ จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ติดอยู่ในอันดับที่ หก ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top ห้า กันแล้ว และนี่คือภาพยนตร์ ห้า เรื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดใน Netflix ครับ จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ครับ อันดับที่ ห้า ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Extraction Extraction หรือในชื่อไทยคนระห่ำภารกิจเดือด เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่แสดงนำโดยคริส เฮมสเวิร์ธนักแสดงซูเปอร์สตาร์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากบท thor เทพเจ้าสายฟ้า และนอกจากนี้ยังได้โจรูโซหนึ่งในผู้กำกับจาก Avengers Endgame มาเขียนบทให้อีกด้วย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของนายทหารรับจ้าง ที่ต้องไปช่วยลูกชายของพ่อค้ายาอินเดีย ที่ถูกแก๊งค้ายาจากบังกลาเทศจับตัวไป ซึ่งความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นก็คือ มีการยกกองมาถ่ายทำที่ประเทศไทยหลายฉากกันเลยทีเดียว ส่วนจะมีฉากไหนกันบ้าง ไปชมกันในภาพยนตร์กันเองนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถทำยอดผู้ชมไปได้มากถึง สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสาม ล้านชั่วโมงเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้เคยเป็นภาพยนตร์ที่มีเรตติ้งสูงสุดของทาง Netflix มาแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันก็หล่นลงมาเยอะครับ ลงมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ในขณะนี้ครับ เรามาต่อกันที่อันดับที่ สี่ เลยครับ และอันดับที่ สี่ ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Adam Project The Adam Project เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟคอมเมดี้ที่แสดงนำโดยไรอันเรโนอีกหนึ่งเรื่องครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอดัม นักบินในปี สองพันห้าสิบ ที่ได้ขโมยยาน time machine เพื่อพยายามย้อนกลับไปตามหาคนรักของเขาในปี สองพันสิบแปด แต่เกิดข้อผิดพลาดทำให้เขาไปติดอยู่ในปี สอง พันยี่สิบสอง ซึ่งเขาจะต้องกลับไปพบกับตัวเองในวัยเด็กที่มีอายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาได้น่ารักและก็สนุกมากๆนะครับ จึงทำยอดคนดูไปมากถึง สองร้อยสามสิบสามจุดสอง ล้านชั่วโมงเลยทีเดียวครับ จึงทำให้ The Adam Project ติดอยู่ในอันดับที่ สี่ ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ในขณะนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top three กันแล้ว และภาพยนตร์ สาม เรื่องสุดท้ายที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากทาง Netflix จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สาม ครับ อันดับที่ สาม ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Bird Box Bird Box เป็นภาพยนตร์แนวเอาชีวิตรอด ซึ่งเป็นผลงานการแสดงอีกหนึ่งเรื่องของซันดรา บูลล็อกนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์ที่มาในคอนเซปต์อย่ามองถ้าไม่อยากตาย เล่าเรื่องราวของมาโลรีหญิงสาวที่จะต้องเผชิญกับความน่ากลัว จากสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น โดยเธอจะต้องดิ้นรนพาลูกๆของเธอเอาชีวิตรอด โดยที่จะต้องใช้ผ้าปิดตาไปแบบนี้เลยครับ โดยพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่ชวนให้คนดูลุ้นระทึกไปกับตัวละครนะครับ จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มียอดผู้ชมไปมากถึง สองร้อยแปดสิบสอง ล้านชั่วโมงเลยทีเดียวครับ จึงทำให้ Bird Box ติดอยู่ในอันดับที่ สาม ภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ในขณะนี้ครับ มาต่อกันที่อันดับที่ สอง กันเลยครับ อันดับที่ สอง ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Don't Look Up Don't Look Up เป็นภาพยนตร์ที่ถูกนำมาเป็นมีมในโลกโซเชียลเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะประโยคเด็ดของทางลีโอนาร์โด ดิคาปิโอที่ต่อว่ารัฐบาล โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวความวุ่นวายของสองนักดาราศาสตร์ระดับล่าง ที่จะต้องออกเดินสายประชาสัมพันธ์ครั้งใหญ่ เพื่อเตือนให้มวลมนุษยชาติรู้ว่าดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งกำลังจะพุ่งชนและทำลายโลก ด้วยตัวเนื้อเรื่องที่โคตรจะสนุก และพลังของสองนักแสดงอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอและเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มียอดคนดูไปมากถึง สามร้อยห้าสิบเก้าจุดแปด ล้านชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ มาแรงแซงหลายๆเรื่องขึ้นมาเป็นอันดับที่สองของภาพยนตร์ยอดนิยมของทาง Netflix ในขณะนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วครับ และภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของทาง Netflix อยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Red Notice ครับ Red Notice เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่รวม สาม ซูเปอร์สตาร์ไว้ในเรื่องเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นดเวย์น จอห์นสัน กาล กาดอต และไรอัน เรโนลส์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวการหักเหลี่ยมเฉือนคมของเหล่านักโจรกรรมทรัพย์สินระดับโลกครับ ซึ่งเป็นแชมป์เก่าจากการทำคลิปจัดอันดับภาพยนตร์ยอดนิยมจากทาง Netflix คราวที่แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้อยู่ครับด้วยการเล่าเรื่องที่สนุกและพลังนักแสดงของสามซูเปอร์สตาร์ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำยอดคนดูไปมากถึง สามร้อยหกสิบสี่ ล้านชั่วโมงเลยทีเดียวครับ จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Red Notice ยังคงครองแชมป์เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากทาง Netflix ในขณะนี้ครับ เอาละครับและนี่ก็คือ สิบ อันดับภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากทาง Netflix พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film Twenty ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง